สวัสดีค่ะพี่น้องอ่าอยากตำบักหุ่งแห้งหลายจ้ะพี่น้องไปอยู่ไอ้โรงพยาบาลหลายมื้อมาค่ะมื้อนี้ก็ตำบักหุ่งคือเก่าค่ะกับไก่ ไก่ย่างห้าดาวนะคะเครื่องโตจ้ะ มาจ้ะแซ่บๆนำกันนะจ้า อืม แซ่บ กินแบบหิวๆค่ะพี่น้องจ้าหิวอีหลี แซ่บสมก็คืออยากจ้ะพี่น้อง ลุยจ้าพี่น้องจ้ามาจ้าแซ่บๆนำกันจ้า นอนประกอบคือเก่าบ่มีผักเดี๋ยวยามไปเอาผักก่อนเด้อจ้ะ ลืม บ่มีผักก็ก่อนเดี๋ยวผักยังไงหนูตู้เย็นเดี๋ยว สต็อปวิดีโอไปเอาผักก่อนมาแล้วจ้ะแล้วบักแตง อยู่ด้วยหนึ่ง <laughs> จิ้มจิ้มจิ้ม โอ้ยหิวข้าวแห้งพี่น้องจ้าต้องสิกินข้าวต้องสิกินไก่ต้องสิกินข้าวปุ้น <laughs> มาเด้อจ้าเด้อนำกันเด้อจ้า แซ่บแซ่บ อืม อืม จำน้ำตำบักหุ่งนัวๆจ้ะพี่น้องอ่า เก็บตอนมันใส่ อืม แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งหิวจ้ะ <laughs> อืม หน่อประกอบ มากหลาย กินหอดกับตำบักหุ่งบัดนี้ <laughs> อืมที่มันคีบยากพี่น้อง <laughs> อืมไว้ให้ลูกน้อง อืมใส่น้ำจิ้มพี่น้องบดเอาถ้วยมา ราดเลยละกัน อู้ อืม กินผู้เดียวว่าเป็นหยังนะจ๊ะเนาะ <laughs> หาดห้อยไปเบิด <laughs> อืม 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 เละตุ้มเป๊ะ <laughs> แมลงวัน ห่อนทั้งเพชรทั้งแสบ ทั้งหิว <laughs> พี่น้องจ้า อืม จอดจ้ะ แซ่บจ้ะนัวเผ็ดพอดี ไม่เผ็ดถึงกับทรมานนะจ๊ะเนาะ ว้าว อู้นะเอาเลย อืม อืม นิ่งวันกับห้าแห้งวันอืมกินน้ำกัน อืม มากินแบบว่าติดกระดูกว่าพี่น้องมันจัง รู้สึกว่ามันแซ่บกว่ากินเนื้อเนื้อ เนื้อเนื้อสิกินได้บ่หลายมักแทะกระดูก <laughs> เป็นคือกันบ่คะพี่น้อง <laughs> อืมแซ่บ อ้ายพี่น้องอิ่มแล้วจ้ากระบุบกระบับเขา บุลุมบุ่มบ่ำ ยัดยัดยัดเขาละอิ่มแล้วบัดนี้จ้า <laughs> ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เขามารับชมวิดีโอนะคะเนาะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อืม